ได้ฮะ ช่วงนี้ก็ รอนาฬิกาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บอกโอ้ยเล่นเถอะเล่นเถอะโอ้โหเดี๋ยวบางคนบอกไหนบอกหกโมงครึ่ง ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ยินเสียงก็ตบมือไหม ได้ยินไหม เสียงท่านผู้ชมก็ตบมือให้อ่ะฮะได้ยินนะแล้วทำยังไง ขอบคุณครับสวยๆก่อน อ้าวมือไม่ว่าง ขอบคุณครับ สวยๆก่อน ขอบคุณครับ โอ้โหนี่สวยอะเหรอ นี่สวยอะเหรอ ฮะ สวยแล้ว จริงอะ นี่สวยเราทำแบบนี้นี่ดูนี่ขอบคุณที่ทุกคน ขอบคุณค่ะ ต้องแบบนี้นี่แหม ใครคือพระเอก ใครเป็นนางเอก อ่ะ มาแนะนำตัวละครให้รู้จักกันเลยครับ อันดับแรกแนะนำให้รู้จักกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อของเรา วันนี้มาในชุดเสื้อสีขาว ชื่อของเขาคือพระเอกปื๊ดใช่ไหม ทักทายกันหน่อยโย สวัสดีอาจจะไม่สวย แต่ทักทายเขานั้นเป็นแนวสากลวัยรุ่น โย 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 จับมือหน่อยก็ได้ โอเค พระเอกปื๊ด วันนี้เขาจะมาสวมบทบาทเป็นนักดาบไร้เทียมทาน The Sword Fighter โอเค เออวันนี้เป็นนักดาบไร้เทียมทาน บางทีพูดแรงๆพูดดังๆก็บอกไม่ได้ยินนะ เพราะว่าอะไรครับ มันเข้าหูขวาแล้วมันก็ไปทะลุออกหูซ้าย จะไม่ได้ยินต้องกระซิบเบาๆ เราลองดูนะ เป็นนักดาบนะ โอเคไหม อ่า เห็นไหม นี่เห็นไหมต้องกระซิบกระซาบอะพูดพูดดังพูดแรงไม่ดีฮะ มันเข้ามันไปออกฝั่งนู้นเลยฮะ เลยไม่ได้ยินนะครับ คุณกาญจนาของเรามั่งอ่ะนางเอกสาวที่แสนสวยลุกขึ้นยืนโชว์ตัวเลยค่ะ เออ นี่ คุณกาญจนาไงจะใครล่ะ <laughs> นางเอกสาวประจำทีมงานโอ้โหขอถ่ายรูปหน่อยนางเอกนางเอก action หน่อยโอ้ย เป็นไงสวยเลอเลิศนะครับคุณกาญจนานะครับอดีตของเขานี่เป็นแดนเซอร์นะครับเป็นหางเครื่องเขาเต้นเก่งมากอย่างนี้เลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เอาผ่านมาหลายปีแล้วไม่ได้เต้นเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตโชว์สเต็ปสักหน่อยหนึ่งอ่ะสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะสามสี่อ่ะตึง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 เดี๋ยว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 พอพอพอไม่มีเสียงตบมือแล้วเต้นไม่ออกเลย โอเค เอาสามสี่เอา ตึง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 อะตึงตึงตึงอะตึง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 โอเค ขอบคุณครับผมเอาเชิญนั่งให้สุภาพเรียบร้อยครับแหมไม่ได้เต้นนานเดี๋ยวหัวใจจะวายเหนื่อยนะฮะนั่งให้เรียบร้อยสุภาพนี่คุณกาญจนาของเรา นางเอกนางเอกโอ้โห เด็กข้างหน้าน้องหัวเราะเลยแต่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาเฉยๆนะแต่น้องได้เห็นท่านั่งแล้วหัวเราะเลยบอกว่าลิงอะไรมันนั่งนั่งอย่างนั้นวะนั่นน่ะแหมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะบางท่านนะน้องๆไม่เคยเห็นเลยนั่งเอาเท้าลงให้ดูหน่อยครับนะเอาเท้าลงให้ สิบครั้งปฏิบัติจัดไป มาแล้ว สิบครั้งแล้วลูก อ่ะไปนับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอาลุกหนึ่ง สอง สาม อ่ะอ่ะ เอาสี่โอ้ไม่มาเลยแรงไม่มีเลยห้าไปแล้ว หกเออเจ็ด แปด เก้าเอาสิบเอาเอาเอา โอเค ขอบคุณครับ อุปกรณ์ชิ้นแรก warm up หนึ่งสองสามเปิดโชว์ เช็คระดับวัดความสูง หนึ่งสองสามเปิดโชว์เอา ใช้ได้ใช้ได้อีกครั้งเป็นไง เฮีย เฮ้ยชับชับอัพโอ้โหขอเช็คระดับก่อนเอาชัวร์ๆครับ โย่เฮ้ย โอเคได้แล้ว ลิงกระโดดลอดบ่วงมีด และนี่ก็คือบ่วงมีดอันนี้แหลมคมอันตรายไม่เคยมีใครพลาดได้ถึงสองครั้งสาเหตุนะครับไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่งแต่เป็นเพราะว่าเขาตายตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ พี่กำลังคิดอยู่นึกแล้ว เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ให้ชมก่อนผมรอเล่นไม่แหลมไม่คมอันนี้ไม่อันตรายเช็ค โอเคครับลิงกระโดดลอดบ่วงมีด ไปโชว์ วัดระดับเรียบร้อยแล้วสวยๆเลย เล็งแม่นๆประจำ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 ประเท่งตั้งสมาธิให้ดีๆ ปึ๊บชอบ ประจำปึ๊บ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 เท่งเท่งใช้สมาธิอยู่ ไปเร็ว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 เล็งแม่นๆสวยๆไปเร็วเร็ว ขอโทษครับ พอนับหนึ่งสองสามแล้วโดดเลยนะ เข้าใจนะเออเสียงดังไม่ได้ยินมันเลยหูครับ จ้าเท่ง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 เท่งประจำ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 จ้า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  โอ้ยการหายใจกันไม่แถวเลยโอ้โหกับเพื่อน จ้าเท่งจ้าเท่งประจำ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 ฮะ หนึ่งสองสามแล้วเองโดดเลยนะเข้าใจไหมเออไม่ได้ยินอีกแล้ว จ้าเท่งจ้าเท่งประจำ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 จ้าจ้าจ้าโอเค ขอบคุณครับ นี่ความสามารถของพระเอกปืนลีลาการกระโดดลอดบ่วงมีด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ มีอีกไหมคะ
ยังไม่มีอ่ะโอเคขอบคุณมากครับผมพี่ปื๊ดไปพักก่อนนะเดี๋ยวจะเหนื่อยมากเกินไปนะเดี๋ยวให้น้องตัวเล็กๆมาโชว์มั่งครับมากัน ครับ ไปเลยไปเลยขอบคุณครับ สุดยอดนักกายกรรมของเรา